นี่พอนิ่งแล้ว พอสติจ่อไปที่ลิ้นปี่แล้วเพ่ง เพ่งที่ลิ้นปี่นะประคองประคองแล้วก็เพ่ง จี้ไปที่ลิ้นปี่นะแตกปึ๊ดปึ๊ดแล้ว นี่ก็ปึ๊ดพุ่งแล้วนี่ก็ถึงอนาคามีอันนี้ได้โสดาบัน จิตจะรุดแล้วระดับแปดเก้าอะไรเกือบแล้ว ไอ้จิตที่รุดน่ะรุดแล้วแตกแล้ว ความหลงแตกจากจิต ความหลงรุดจากจิตนะตรงนี้ นี่หนึ่งสองสามเจ็ดแปดเก้า ใกล้เหมือนกันเลย เป็นที่นี่ก็รุดแล้ว แตกแล้วนะรุดแล้ววางแล้ว เอาแต่โน่นที่นี่ เดี๋ยวจะอธิบายเพิ่มเติมดอก ได้ได้หนึ่งสองสามสามแล้ว เนี่ยเพ่งไปเรื่อยๆไวหลักสูตรเนี่ยไวสูตรเร็ว แปดแล้วแตกถึงแปดแล้วจิตดีดขึ้นถึงแปดแล้วภูมิ เดี๋ยวจะรุดแล้วนะใกล้แล้วแตกแล้วแล้วนะแตกออกแล้วจิตวางเองนะ อาการที่จิตรู้จากเชื่อความหลงนี่คือจิตวางเอง จิตรู้จากเชื่อความหลงคือไอ้ความหลงมันแตกจากจิต